พระราชินีสุทิดา กระแสชื่นชมล้นหลามในจีน การเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงได้รับกระแสตอบรับอย่างยิ่งใหญ่บนโซเชียลมีเดียจีน ไม่ว่าจะเป็นเวยโป๋ โดยอิน วีแชท และเซี่ยวหงชู ชาวจีนจำนวนมหาศาล ชื่นชมพระสิริโฉม ความสุภาพอ่อนโยน และพระจริยวัตรที่สง่างามทุกพระอิริยาบถ รวมถึงฉลองพระองค์ผ้าไหมไทยที่ทรงสวมใส่ ซึ่งถูกยกย่องว่า งดงามไร้ที่ติ เหมือนภาพวาดที่มีชีวิต คอมเมนต์ที่ถูกแชร์อย่างมากเช่น ทรงเป็นตัวแทนความงามแบบตะวันออกที่แท้จริง ราชินีที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยเห็น พระองค์ทรงยิ้มด้วยดวงตาที่เปล่งความจริงใจ ถึงขนาดว่าชาวจีนตั้งกลุ่มแฟนคลับ เพื่อคอยติดตามพระองค์โดยเฉพาะ กระแสนี้สะท้อนว่า พระองค์ไม่เพียงเป็นราชินีแห่งประเทศไทย แต่ยังเป็นกลายเป็นไอคอนด้านวัฒนธรรมและแฟชั่นของเอเชีย ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างยิ่งในประเทศจีนและทั่วโลก